มาถึงแล้วนะครับสวนลุมพินี วัน สถานที่ ประสูติของพระพุทธเจ้า ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปด้านใน
ประสูติสวนลุมพินีวัน ตรัสรู้นั้น พุทธคยา ริมฝั่งน้ำ เนรัญชลา อุรุเวลา เสนานิคม ประถม เทศนา สารนาถเมืองพาราณสี แสดงแก่ ปัญจวัคคีย์ณป่าอิสิปตนามลึกขทายวัน เมืองกุสินาราณป่าสาลวัน พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน มีองค์เดียวในโลกที่ลบรอยโศกจากจิตใจ มีองค์เดียว ที่ยิ่งใหญ่ ยาวไกล นิรันดร แววเสียงพระพุทธองค์ ท่านทรงกระซิบสั่ง พระสุรเสียงก้องดัง อยู่ในสายลม สังเวชนียสถาน สี่แห่งเหล่านี้ เป็นที่ควรเห็น ของกุลบุตร ผู้มีศรัทธา 1. สังเวชนียสถาน ด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตเจ้า ประสูติณที่นี้ 2. สังเวชนียสถาน ด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตเจ้า ตรัสรู้ พระอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณ ณที่นี้ 3. สังเวชนียสถาน ด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตเจ้า ทรงแสดงประถมเทศนา อนุตตรธรรมจักร ณที่นี้ 4. สังเวชนียสถาน ด้วยมาตามระลึกว่า ตถาคตเจ้า เสด็จปรินิพพานแล้ว ด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ณที่นี้ พุทธบริษัททั้งสี่ ควรได้ดู ได้เห็น ได้เกิดความสลดใจ ในสถานที่ทั้งสี่แห่งนี้ แล้วย่อมได้ความศรัทธา เชื่อมั่น เลื่อมใส ชนเหล่าใด ไปยังสถานที่ทั้งสี่แห่งนี้แล้ว มีจิตศรัทธา เลื่อมใสในพระศาสนา แม้เบื้องหน้า แต่ตาย เพราะกายแตก จักเข้าถึง สุคติ โลกสวรรค์